เอ๊ะ เอ๊ะ มันคืออะไร โฆษณาครีมปะทะโฆษณาชิงแชมป์โลก สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun โอ้โห มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงทุกคน เฮ้ย เหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อย 7 วันนับถอยหลังจะชิงแชมป์โลกแล้วนะครับ เราอยู่กับตู้ 2 ตู้เนี่ยมาหลายวันแล้วอะมาดูสาวไทยกันบ้างนะคะ สาวไทยซ้อมโค้งสุดท้ายก่อนลุยศึกชิงแชมป์โลก 2025 และสาวไทยเราก็มีผู้ช่วยลับเน่ ภาพหลุดในสนามซ้อม เวียดนามยังคงหนาว ตู้เย็นรอดยากแถมช็อกซ้ำ FIVB ลบสถิติ ตู้แช่ หมดเกลี้ยง ท้ายคลิปมีคำถามให้ทายกันเล่น ๆ อะไรเอ่ย ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ โอ้โห ทุกคน เราก็มาถึง 7 วันอันตรายฮะไม่ใช่ 7 วันโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับสาวไทยเราและสำหรับระเบิดศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 คือตอนนี้สาวไทยเราเนี่ยนะคะก็ซ้อมแล้วก็เก็บตัวแบบเจ้มจนเจ้มจนและก็ยังมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับจีนด้วยอีกหนึ่งนัดนะทุกคนเพื่อที่จะทดสอบทีมก่อนที่จะประกาศรายชื่อ 14 ผู้เล่นเน่ๆคือพี่ออสก็บอกว่าก็หลังจากอุ่นเครื่องนี่แหละแมตช์นี้แหละก็จะประกาศรายชื่อนะก็สรุปแล้วก็นั่นแหละ1วันก่อนแข่งอีกเหมือนเดิม ย้ำกันอีกทีสาวไทยของเรานะอยู่สาย A ก็จะมีไทย อียิปต์สวีเดนและเนเธอร์แลนด์ แข่งที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครนะ แมตช์แรก 22 สิงหา 2 ทุ่มครึ่งไทยจะเจอกับอียิปต์ก่อนเลยทุกคน แล้วก็แน่นอนค่ะ เราหวังมากๆสำหรับคะแนนอันดับโลกที่มันจะต้องขยับขึ้นแน่ในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะ ก็สกอร์ถ้าเราชนะอียิปต์เนี่ย 3-0 นะคะ เราจะบวก 5.63 แต่ถ้าเราแพ้แล้วเราก็ทุกคน ลบชามชาม สาวไทยของเราก็เปิดใจก่อนลุยศึกชิงแชมป์โลก สาวๆว่าไงกันบ้าง ไปฟังจ้า
ใช่ค่ะ ก็หลังจากที่กลับมาเราก็ได้คุยกันแล้วว่า เราจะต้องกลับมาเตรียมทีมของเราให้หนักขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่ จะไป ในอีกไม่กี่วันเนาะ10 วันหรือประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ 10 วัน
ก็เราก็ต้องเน้นทีมเราทุกๆอย่างก็คือเข้มข้นหมดเลยค่ะ <laughs> ก็ทั้งในคอร์ตแล้วก็เรื่องของสมรรถภาพร่างกายทั้ง training แล้วก็ทั้งฟื้นฟูร่างกายก็คือดูแลเต็มที่เลยค่ะ
ถ้าเป็นตัวหนูก็น่าจะเป็น skill ในสนามค่ะที่ต้องเพิ่มความเฉียบแหลมแล้วก็เฉียบคมมากขึ้นค่ะเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมามันก็ยังแบบไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เงี้ยค่ะเราก็เพิ่มตรงนี้ไปเพราะว่าเหมือนอาจารย์เขาก็แก้จุดบอดในทีมด้วยค่ะว่าตรงไหนตรงไหนที่เราบกพร่องก็พยายามปิดจุดบอดไม่ให้เกิดขึ้นอีกค่ะ
หนักใจทีมใหม่หนักใจทีมไหน
ใจ ทีมไทย
<laughs> ก็ไม่เราก็ไม่ประมาททุกทีมอยู่แล้วค่ะทั้งอียิปต์สวีเดนเนเธอร์แลนด์ก็ อย่างแรกเลยแมตช์แรกคือที่จะเจออียิปต์เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นเขาเล่นมานานแล้วกับอียิปต์ก็เราต้องแบบศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับทีมเขาว่าเราจะเล่นกับเขายังไงเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราไม่เคยนานแล้วไม่เคยเจอเขาอะค่ะแล้วก็สวีเดนเราก็เห็นอยู่
ใช่
key player ของเขาก็คือ <laughs> ฮาร์กนะคะก็เขาค่อนข้างที่จะหนักและรุนแรงมากๆค่ะเราก็ต้องเตรียมทีมเราที่จะเล่นกับ อย่างรุกข้างหลังเนี่ยเราต้องเตรียม zone defense หรือว่าเกมบล็อกของเราที่จะสู้กับเขาค่ะแล้วก็ เนเธอร์แลนด์ก็เป็นอีกทีมที่ ปีนี้พัฒนาขึ้นมากเจอกันปีที่แล้วก็เจอค่อนข้างที่จะเล่นเร็วมากๆก็ เตรียมทีมเราอย่างที่บอกไปก็ทีมตัวเองมากกว่า คาดหวังกับทีมตัวเองมากกว่าที่จะให้ดีขึ้นในทุกๆ skill ค่ะ
ค่ะก็ อยากขอกำลังใจจากพี่ๆทางบ้านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะเพราะว่าพวกเราก็ทุ่มเทให้กับรายการนี้มากๆค่ะแล้วก็ คิดว่าทุกคนนะคะซ้อมแล้วก็แบบว่าอยากให้ผลมันออกมาดีเพราะเราคิดว่ายังไงเราก็ไม่ได้ประมาทใครค่ะแต่ว่าคิดว่าน่าจะสู้ได้ทุกทีมค่ะ
ก็ขอบคุณดีกว่าขอบคุณกำลังใจแฟนๆที่ส่งให้พวกเราตลอดแล้วก็เสมอมานะคะก็ สำหรับ พลังบวกพลังบวกกำลังใจบวกๆเนี้ยก็คือเรา ดีใจมากที่ทุกคนคอย support เราถึงแม้ว่าเราจะแพ้หรือชนะอะไรกลับมาเงี้ยก็ได้กำลังใจจากแฟนๆชาวไทยตรงนี้ก็ขอบคุณจริงๆค่ะเราก็สำหรับพวกเราก็คงต้องทำหน้าที่นักกีฬาในสนามให้ดีที่สุดค่ะเพื่อที่จะให้แฟนๆ ของพวกเราได้ดูกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เล่น
และนี่เลยคือภาพหลุดในสนามซ้อมสาวไทยเน่ๆก็มีโค้ชพี่ด่วนของเรานะคะมาช่วยซ้อมอะไรยังไงนะโค้ชพี่ออสก็เฉลยนะบอกว่าโค้ชพี่ด่วนเนี่ยโค้ชพี่ยะด้วยนะคะมาช่วยซ้อมทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเดือนเดือนแล้วทุกคนมาเช้ามาเย็นเที่ยวไล่เที่ยวคือไม่ใช่ มาเช้าบ้างมาเย็นบ้างนะคะก็มีโค้ชพี่เฝิงคุณด้วยมีโค้ชพี่ออนด้วยคือหลายคนเนี่ยช่วยกันมากๆเลยคือเต็มที่ทุกฝ่ายนะคะเพื่อที่จะช่วยให้สาวไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นแล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องได้นะและโค้ชพี่ออสของเรายังวาฟนิดหนึ่งทุกคนก็พูดถึงเกี่ยวกับกรณีของตู้แช่ U21 ชิงแชมป์โลกด้วยนะคะว่าในกรณีที่เวียดนามถูกปรับแพ้ในชิงแชมป์โลกบอกทุกสิ่งอย่างเนี่ยอยู่ที่การร้องเรียนของทีมคู่แข่งนะครับและแน่นอนจากประเด็นจากดราม่าของตู้แช่เนี่ยเวียดนามก็ วันๆในเรื่องของตู้เย็นนี่เขามี2ตู้ เวียดนามนะคะก็ยังหนาวหนาวอยู่นะสำหรับสาวตู้เย็นบอกได้เลยว่ารอดยากถึงแม้ว่าชิงแชมป์โลกเนี่ยอาจจะไม่มีการตรวจเพศทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณลุงสมพรเนี่ยก็บอกว่าก็ไม่มีการตรวจหรอกนะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเว้นแต่จะมีการร้องเรียนแบบวอลเลย์บอลหญิงU21 ชิงแชมป์โลกทุกคนถามว่าจะมีประเทศไหนร้องเรียนไหม ตอบทุกประเทศ <laughs> ก็คือแต่เวียดนามเนี่ยเขาก็ยังแบบว่ายังยืนยันนะที่จะส่งตู้เย็นนะเราไปดูกันนิดนึงว่าทำไมถึงรอดยากคือการตรวจเนี่ยหากตรวจแค่สารกระตุ้นเหมือนเดิมเนี่ยกรณี intersex นี่อาจตรวจไม่พบแต่ในขั้นตอนของการตรวจทุกคนนักกีฬานี่ก็จะต้องไปถอดเสื้อผ้า ก็จะต้องถอดกางเกงนะคะและก็ปัสสาวะให้กับเจ้าหน้าที่ของ FIVB เนี่ยเห็นนะคะตรงนี้แหละทุกคนถ้าเห็นความผิดปกติของร่างกายก็อาจจะโดนตรวจเพิ่มได้อะนะเจ้าหน้าที่อาจจะแบบปะแหมบ้อง ก็เป็นได้ทุกคนนะก็ลุ้นนะคะถ้ามีการตรวจในเรื่องของข้อแรกนะและถ้าหากเล่นไปเล่นมาปั๊บแข่งไปแข่งมาแล้วไปตบยักษ์ใหญ่นี่จนแบบชาตินั้นๆเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยผิดปกติอย่างเช่นทีมที่เขาจะเจอในชิงแชมป์โลกก็โปแลนด์กับเยอรมันเขาก็อาจจะร้องเรียนทันทีกรณีนี้นะคะทุกคนจะเป็น emergency case เน่เน่เน่ฉุกเฉินฉุกเฉินรับรองว่า FIVB ทำงานแน่นอนทุกคนเวียดนามนะคะมั่นใจว่าสาวตู้เย็นเนี่ยเป็นผู้หญิงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่ตัวเธอจะได้เคลียร์ตัวเองต่อชาวโลกสักทีนะให้หายสงสัยก็มาแข่งชิงแชมป์โลกนะครับแฟนๆและ FC คิดว่าสาวตู้เย็นจะกล้ามาแข่งที่ไทยไหมทุกคนอ่ะ ว่ามาว่ามาว่ามาอ่ะและเวียดนามเนี่ยยังช็อกซ้ำอีกรอบล่าสุด FIVB ลบสถิติของตู้แช่ ออกหมดทุกคนนะคะแฟนเวียดนามก็ช็อกกันไปเลยนะคะช็อกแล้วช็อกอีก FIVB ลบสถิติทั้งหมดลบแบบไม่เหลือซากเลยทุกคนนะคะเพจของเวียดนามนะคะก็รายงานว่า FIVB ได้ลบสถิติการแข่งขันทั้งหมดของดังที่ฮองนะคะหรือตู้แช่ออกจากระบบอย่างเป็นทางการซึ่งก่อนหน้านี้ตู้แช่นะคะก็เคยขึ้นแท่นผู้ทำคะแนนสูงสุดเป็น Best Scorer เลยนะของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับการลบครั้งนี้นะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการตัดสิทธิ์แล้วก็ปรับแพ้ในทุกนัดที่ตู้แช่ลงแข่งนั่นเองทุกคนและขณะนี้สมาพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามเนี่ยอย่างที่บอกเขาก็ดำเนินการอุทธรณ์แบบทุกสิ่งอย่างนะคะว่าเพื่อที่จะปกป้องสิทธิของนักกีฬาของเขาแล้วก็ชื่อเสียงของเวียดนามแต่เอาจริงๆนะทุกคนก็ FIVB ก็คือแถลงการแล้วลงโทษแล้ว คือมันเรียบร้อยไปแล้วอ่ะ ก็เวียดนามก็ยังส่งหลักฐานยังไม่จบทุกคน ล่าสุดเวียดนามก็ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอาไม่ใช่ งัดหลักฐานสุดเด็ด นี่ไงพวกเราหลักฐานที่เขาเอามาโชว์นี่ก็คือสมัยแบบตู้เย็นตู้แช่เนี่ยเป็นไว้ผมยาวสมัยตอนเด็กอะนะ คือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นผู้หญิง 100% ตอนนั้นเอาไว้ผมสั้นที่ใส่กางเกงผู้ชายแข่งเนี่ยไม่รัดรูปเนี่ยก็เพราะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคล มันแบบนะจะไปบังคับให้พวกเขาใส่เหมือนผู้หญิงมันก็ไม่ได้ มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เจ๊เอาที่สบายใจแฮะ ก็ว่ากันไปก็เป็นสิทธิของเขานะคะที่จะแบบว่า ยื่นเอกสารเพิ่มเติมสำหรับการคัดค้านการลงโทษของ FIVB ก็ว่าไปนะทุกคน พี่โจมีแบบว่าคำถามมาทายกันเล่นๆด้วย แน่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 ขำๆนะ ทายกันเล่นๆ อะไรเอ่ยอยู่ในร่มผ้า ก็ไก่เบเบด ขอไข่ Energy Gel เอาไว้กินตอนเหนื่อย คอควาย เนื้องอก งองู ไม่มีอะไรแค่รอยยับของผ้า ตอบถูกมีรางวัล <laughs> ติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยได้ที่นี่ JOE fit&fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้งขอบคุณครับไทยแลนด์บอบาบอบา ตอบข้ออะไรตอบข้ออะไรกันอ่ะ พี่โจตอบEnergy Gel แล้วกันนะ มันก็เป็นแท่งๆ น้องอาจจะเอาไว้กินตอนเหนื่อย เทินเทิน